สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะ
มาปอกลำไยเพื่อเอาไว้กินนานๆนะคะ ถ้าเราเอาไว้สดอย่างนี้นะคะ ไว้กับก้านอย่างนี้ มันจะเน่าจะเปื่อยได้นะคะ นี่อย่างนี้เน่าแล้วเนี่ย ก็เลยต้องการที่จะนี่เน่าแล้วค่ะ ถ้าเอาไว้เนี่ยกับนี้มันเน่านะคะ ทีนี้เราต้องการถนอมอาหารนะคะ ด้วยการ แกะ ลำไยนะคะ ใส่กระปุกไว้แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะคะ แช่ไว้แล้วเราก็จะได้กินนานๆนะคะ มันจะไม่เน่าไม่เสียด้วยนะคะ เดี๋ยว มาดูกันเลยนะคะ ว่าทำอย่างไรนะคะ การถนอมอาหารก็เอาช้อนนะคะ อุปกรณ์ก็มีช้อนนะคะ ช้อนของเราเราก็ปอกเปลือกก่อนนะคะ ปอกเปลือกลำไยออก ปอก
เปลือกลำไยนะคะ นี่แกะออกมาเสร็จแล้ว
เราก็เอาช้อนนะ
นี่ แกะแล้วนะคะ แกะอย่างนี้นะคะ
เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆบีออกมาเพื่อถนอมอาหารนะคะ
มันก็จะได้ประมาณนี้แล้ว
ก็ใส่กระปุกไว้ ค่ะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะหมดนี้นะคะเรื่อยๆอยู่ที่ตัว
เราว่า
เราจะกินทันไหมถ้าคนที่กินทันเราก็ไม่ต้องไปปอกนะคะ มันจะเสียเวลา เราก็ปอกแล้วเราก็เข้าปากเลย
แกะออกมาแล้วก็บีเอานี้ออก เปลือกออก เปลือกมันเสียเวลาแต่เราก็
ได้ถนอมอาหารนะคะ อาหารเราจะไม่เน่านะคะ ถ้าสมมติคนที่ อยู่คนเดียว ต้องการที่จะถนอมอาหารอยากกินไว้นานๆนะคะ ได้ง่ายๆเลยค่ะ
ช้อนแงะ เข้าไป นี่มันก็จะออกมาแบบนี้แล้วก็แงะออกมา
ล้างแล้วก็ใส่กระปุกนะคะ เราก็มาเลือก อันดีๆนะคะ แกะ
ใส่กระปุกนะคะนี่แกะ เอาช้อนเอาปลายช้อนนะแกะไปเอาเม็ดออกนี่เม็ด ออกก็ทิ้งก็ใส่ในนี้ แล้วก็แกะออกนี่ แกะง่ายๆเลยนะคะ เราก็สามารถ
เอามาใส่กระปุก
นี่ค่ะ นี่ใส่กระปุกไว้นะคะ
แช่ตู้เย็นไว้กินเย็น
ๆอร่อยอร่อยนะ แกะออกมาง่ายๆเลย เนี่ยได้เยอะแล้วเนี่ยเยอะมากเลย นี่ปอกลำไยไว้
ทานเองนะคะ
ตอนนี้ปอกเสร็จแล้ว
ค่ะจะนำไปเก็บในตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวสักพักจะเอาออกมาทานให้ดูนะคะ
เนี่ยวิธีถนอมอาหารของ
ลำไยนะคะลำไยมันจะเน่าเสียเพราะว่าเราทานไม่หมดนะคะ
เดี๋ยวมาใส่ตู้เย็นกันนะคะ เดี๋ยวสักพักจะออกมาทาน
นะคะ
ใส่ซ่อง
ฟิตก็ได้ถ้าเราจะออกทานเดี๋ยวนี้
มาแล้วค่ะสำหรับ
ลำไยนะคะหรือการถนอมลำไยนะคะที่หลังจากเราไปแช่ตู้เย็นไว้นะคะแล้วก็จะออกมาทานได้เลย
ค่ะ แช่เสร็จแล้วเราก็จะมาทานด้วยกันนะคะ แล้วค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้
นะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ